สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ พบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมมันเทศ วันนี้จะเป็นสูตรปิ้งนะคะ เราจะห่อด้วยใบตองนะคะ ก่อนที่จะนำไปปิ้งค่ะ สูตรนี้จะมีความเหนียวหนึบค่ะ แล้วก็มีความหอมใบตองปิ้งนะคะ เวลารับประทานก็จะมีรสสัมผัสของข้าวโพดหวานแล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ กรุบๆอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและก็วิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะเริ่มจากเราจะใช้มันเทศนะคะ สามารถใช้พันธุ์ไหนก็ได้ค่ะ ที่เพื่อนๆมีสีไหนก็ได้เลยนะคะ วันนี้จะใช้พันธุ์โอกินาวาสีเหลืองค่ะ นำมาล้างทำความสะอาด หลังจากนั้นก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะนำไปนึ่งให้สุกได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้จะใช้เวลานึ่งประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หรือนึ่งจนสุกนิ่มค่ะ เมื่อสุกนิ่มแล้วยกลงมานะคะ เราจะนำมันสุกนะคะจำนวน สองร้อย กรัมค่ะ นำมาลอกเปลือกให้หมดเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะทำขณะที่มันยังร้อนอยู่นะคะ เพื่อที่จะนำไปบดให้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะเมื่อลอกเปลือกออกจนหมดแล้วนะคะ เราจะนำมันมาบดให้ละเอียดค่ะ โดยการบดด้วยส้อมแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้วิธีการบดแบบไหนก็ได้ค่ะ ให้ละเอียดนะคะ จากนั้นก็เติมเกลือเล็กน้อยค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ เติมความหวานด้วยน้ำตาล หนึ่งร้อย กรัมนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มหรือลดได้ค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ตามด้วยแป้งมันค่ะ สามสิบ กรัม คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะเมื่อเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเล็กน้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้มือค่ะ ขยำขยำแป้งกับมันนะคะ ให้เข้ากันดีค่ะ จนแป้งมีลักษณะเป็นเนื้อทรายนะคะ จะมีลักษณะเป็นเนื้อทรายแบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะใช้กะทิจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ เทผสมลงไปนะคะ ค่อยๆเทแล้วก็ค่อยๆนวดนะคะ อย่างนี้เรื่อยๆค่ะ จนส่วนผสมนะคะ เข้ากันดี และมีลักษณะเป็นแป้งที่สามารถปั้นได้แบบนี้นะคะ หรือจะให้เหลวนิดนึงได้ค่ะจากนั้นเราจะเพิ่มรสสัมผัสนะคะ ด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ วันนี้จะใช้เนื้อมะพร้าวน้ำหอมนะคะ หั่นเป็นเส้นๆ แล้วก็ข้าวโพดหวานค่ะ จะใช้ข้าวโพดดิบหรือข้าวโพดสุกได้เลยนะคะ จากนั้นก็ขยำรวมกันค่ะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนมาเตรียมใบตองสำหรับห่อกันค่ะ เช็ดใบตองทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะฉีกใบตองขนาดเท่าประมาณหนึ่งฝ่ามือค่ะจากนั้นเราก็นำแป้งที่เราผสมไว้สักครู่นี้นะคะ ตักลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะห่อแป้งด้วยใบตองนะคะ โดยการพับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเข้ามานะคะ จากนั้นเราจะใช้ไม้กลัดค่ะ ไม้กลัดก็คือไม้ปลายแหลมนะคะ กลัดลงไปที่ปลายใบตองทั้งสองด้านค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อเรากลัดด้วยไม้กลัดนะคะ ทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็จะกดขนมเล็กน้อยค่ะ ให้ขนมเขามีความสม่ำเสมอด้านในนะคะ เวลาปิ้งจะได้สุกอย่างทั่วถึงค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดปลายใบตองทั้งสองด้านให้เท่าๆกันค่ะ ก็จะได้การห่อขนมแบบนี้นะคะ เรามาดูวิธีการห่อขนมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็จะตักแป้งนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะวางลงบนใบตองนะคะ จากนั้นก็พับใบตองทั้งสองด้านค่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาปิดแป้งไว้นะคะ ใช้ไม้กลัดกลัดที่ปลายใบตองนะคะ ทั้งสองด้าน เมื่อกลัดใบตองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดปลายใบตองให้มีขนาดเท่าๆกันค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ จากนั้นก็กดขนมนะคะ ให้กระจายได้ทั่วใบตองนะคะ เวลาปิ้งจะได้สุกได้ทั่วถึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็นำขนมที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปปิ้งกันเลยค่ะ วันนี้เราจะปิ้งด้วยเตาปิ้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเตาปิ้งก็ใช้หม้ออบลมร้อนได้ค่ะ แต่การปิ้งด้วยเตาปิ้งจะมีความหอมใบตองมากกว่า หรือถ้าเพื่อนๆมีเตาถ่านสามารถใช้เตาถ่านได้เลยนะคะ วิธีการปิ้งเราจะปิ้งโดยการกลับด้านไปมานะคะ จนขนมสุกทั่วค่ะ แล้วก็ปล่อยไว้ให้ใบตองมีความไหม้เล็กน้อยนะคะ จะมีความหอมใบตองผสมกับความหอมมันเทศและกะทิค่ะ มีความลงตัวและเข้ากันมากๆเลยนะคะ วิธีการปิ้งนี้ก็จะได้ขนมมันเทศปิ้งแบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นำขนมออกจากเตานะคะ พักให้คลายร้อนสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อขนมด้านในกันค่ะ ขนมมันเทศปิ้งสูตรนี้นะคะ เขาจะมีเนื้อที่เหนียวหนึบนะคะ แล้วก็บวกกับความ หอมใบตองปิ้ง แล้วก็มีความหอมมันเทศหอมกะทินะคะ เวลารับประทานก็จะมีรสสัมผัสกรุบกรุบของเนื้อมะพร้าวอ่อน แล้วก็ข้าวโพดหวานนะคะ เป็นสูตรที่ลงตัวมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ทำได้เองง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ